อ่า
โอ้ตัดบ่เป็นเด้อ
โอ้ตัดบ่เป็นนะ
ลบทิ่มโลดขนาดก็ดี
อ๋อ
แต่
ขั้นตัดขั้นตัดเป็นคือหมู่เจ้านะโอ้สุดยอดเลย
หนูก็บ่ตัดจักเทื่อ
อืม
สุดยอดเลย
หยุดเอา
อืม
แต่ก่อนนะตาจะ ตาจะใส่มองไปขายเอาปลาไปขายที่ตลาดวันพุธได้เนาะตาเนาะ
ใช่
อ
ถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ืม
ไปไปตลาดบ้านพุธบ้านกุกตูมปลาเด้อปลาห้องรอบ้านอยู่หั่นแห
อุ้ย อืม
อืม
ล้ว ตาซ่านไปขายผักตาซ่านไปขายปลาเลย
อืมขายนอคาขายผักขายไอ้
อืมขายนอคาขายโอ้สุดแนว
โอ้นอคาตาขายดีเด้อเพนเอาไปแต่ละเทือ
อืม มันละสิบมันละสิบ ปลากระทุงละเศร้า
แม่น เอาไปลาบกินเนาะตาเนาะ
โอ้มือหนึงก็ได้หลายร้อยได้สี่ห้าร้อยแต่ละเช้า อืมเสาร์วันพุธ มันคนหลายเด้แต่ขายดีอยู่
เขาย่างวันพุธหลายเนาะมันแต่เช้าเนาะตลาด
อืม แมน
ถึงเลย
คันวันพุธเนี่ยเขาจอบแล้วโอ้ยถ้าถ้าซื้อเอ่อ
ถ้าซื้อปลาพ่อใหญ่ซ่าน
เอ่อเออถ้าซื้อปลาพญายซ่าน ก่อน ไปล่ะ เตรียมของได้เอาใส่หม้อใส่ก็ไปล่ะ ผัดมวนเด้อติดเด้อขายของนี่ติดเด้อ เมื่อพุธใดบ่ได้ไปขายเนี่ยว่าย เฮ้ยหาอย่างน้อมื้ออื่นหาอย่างน้อยเลย
อืม
หาอย่างน้อยไปขายเลย
สิได้ทันตอนเช้าเนาะเต้
มันสิท่านตอนเช้านะ ว้าวตีสี่ตีห้า ไปไปกู้มอง มาเฮ็ดใส่ถุง
จะไปใส่หม่องเลย <coughs> ตะกี้ไปใส่หม่องเลย
ฮะ โอ้ปลาปลาอยู่หน้าหมดแล้วอยู่บ้านกกอกพุ่นนะอืม
ใส่หมองสะแล้ว
อืม
นอคาเพิ่นกระซับเอาตั้งแต่เช้าๆตั้งแต่
ใส่ อืม คาก็ปลูกไว้
อืม
ตอนแรงพุ่นแล้ว
เป็นแถวเป็นแถวคาคาก็ปลูกไว้แม่นบ่คาก็ปลูกไว้อืม
ครับ
บัดนี้อันปลาเฮากับปลาเลี้ยงกบกับกบเลี้ยงเอาไปขายก็ขาย เฮาเลี้ยงเอาอะนะเฮาเลี้ยงเอาเลี้ยงขาย แล้วเทื่อก็ขายไข่ขายไก่ไปแบบนั้นล่ะแต่ละมื้อ ผักก็ปลูก ผักอันนั้นนะผักมะละผักผักไทรนะมะละขี้นกนะ หมักอื้อหมักแตงไว้นั่นล่ะปลูกขาย
อืม อืม
ม่วน
เดี๋ยวลุงเสือปลูกยังไง
ลุงเสือปลูกแต่ปลานี่แหล้วลุงเสือก็ได้
ยังบ่ได้ปลูกหยัง ลุงเสือก็หาปลาอยู่
เอาอยู่ซื้อกับมาถามกูมาไปบ่เป็นเลย <laughs> ฮะว่าแต่ว่า
<laughs>
มันมันแล้วแต่ไผมันเด้นี่นะ
เออ
อืมมันบ่แม่นว่ามันบ่แม่นว่าเฮ็ดได้ทุกคนอืม มันมักมักไผมักมัน
เป็นปากกา
มันคือปึกแต่
อืม
หน่อย
โทรศัพท์ข่อยซูมได้อยู่
อืม
แต่ว่า ไข่เด้อ
เออ
ปึกข้างแน่พี่น้องเลย
อืม ปากกาอย่างใครอยู่บ่
ครับไข่
อ๋อ
ลุงเสือก็ขืนมานานแล้วนะคะเดี๋ยวเราไป ออกจากตรงนี้แล้วให้ลุงเสือปลดปลานะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
อืม ตกไปแล้วบ่
โอ้ปลาดุกก็มี
กระดูกก็มี
เอ้า
โอ้
ได้ปลาดุกพร้อมบ่
นี่ได้ปลาดุกคนนี่นี่ปลาดุก
ปลาดุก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 
อืม
อ่าปลาดุกคน
เลย
ดุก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 
อ่า เอาตั้งไว้หันก็ได้อันที่เลยนั้นถ้าเจ้าอยากไปหันไปนี่ก็เดี๋ยวจะค่อยกดปลาตั้งไว้หันข่อยยังสิครบแปดนาทีข่อยยังสิลงไล่ข่อยยังสิไปลงคลิปอืมกดบอกไว้ได้จักนาทีแล้วนะ
เออ หืออันอันไม่นี่เพิ่งจะ
สองสาม
ได้ สามนาที
อืมไม่หันละเดี๋ยวข่อยยังสิเบิ่ง
ครับผมนี่ครับผมกับปลดช่วยกันปลดป่านะครับผม นะครับ
มองสามเส้นบนตัว
เอาจะไปใส่ไปเติงนี่ลุงเสือ
หมู่บ้านเนี่ย
โอ้หมู่บ้าน
คำว่า
ไปใส่
ไกลบ่แต่นี่ไปหาหวย
ไปใส่
บ่ครับ ไปนี่ทำไปหันกับแม่หน้านะ
โอ้
เพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปทำงานเนาะ
ปลามองทีเขาเจ้าบ่เท่าแห้งตัวใหญ่มองสี่เครื่อง
โอ้มองซีก็แม่นแหล้วมองซี
เจ้าคือบ่เอา ม่องไงสันนะ
จังหวัดว่าคือ
เอาแตะม่องหน่อยไปกินน้ำปลาน้อย เฮ้ยกินปลาน้อยโอเมก้ามันหลายดิ
บ่มองซีมองซีน่ะถ้าถ้าถ้ามันอัน ถ้าบ่มันบ่มีปลามันก็บ่ได้หลายน้องซีน่ะ
ตัวใหญ่
ใส่ทั้งม่องสี่ม่องม่องสองม่องสามนี่แหละใส่มันเบิด
ข่อยว่ามอง มองปลาซิวนะมองสองนี่
เดี๋ยวซื้อมาใหม่อยู่
มองโคมองสอง
ผมม่องทีละหาหมดเด้ผมม่อง
บัดนี้เอา
อืม
อย่าคุยอยู่นี่
<laughs> บ่ม่องไหมม่องสาว <laughs>
ปอ นึกว่าอันมองอันอื่นแม่นนั่นแล้ว
ผมว่าผมว่าได้ว่าใส่ม่องเลยผมม่องสาวเว้ย
อืม
ม่องทีละหาทีละหกพูดแล้ว
โคตรแล้วตาสองหน่วยนะ
เออ
โอ้ยนี่ก็
มือมือข่อยคันแม่นคันแม่นบ่พิการก็สิไข้อยู่เลย
เป็นโลแล้วเนี่ยนี่โลกลัวเลยตาจบแล้วบ่
มื้อนี้เลยนะ เออ ยังเพิ่นทายไหม
เออเดี๋ยว
บ่
เพิ่นเอามาไว้นี่แหม่ข่อยก็ยืนอยู่นี่ทั้งว่าโดนนะ
โอ้ยก็ลืมเนาะข้าแต่คุยกัน
กะยามันเถอะก็ถ่ายไว้จังซั่นล่ะ
ผมก็ได้ทายเรามาให้เราไหม
อืมเที่ยงสิแล้วบ่
เขา
เอฟ ซี นะคะ
โอ้ยบ่ทันพอเสียงดอก
เที่ยงพูดแล้วตา
ครับ
เนาะ
ครับ เขาสิไปไสเขาสิไปตลาดบ่
จะไปซื้อของไหว
เขาสิไปซื้อของมาไหว้แหละ
เออ
บ่ได้ไปน้ำหมู่ดอกเฮา
บ่ไปแล้ว
ฮะ
บ่ไปแล้ว
ยังยากบ่ไปพุ่นไหม
อ๋อบ่ไปบ่ได้ไปพุ่นเหรอเอาคือบ่ได้ไป
เออ เอากับลุงเสือสิไปเอากา
เอ้า กล้าอยู่ไส
อยู่หน้าไปเลย
เอ้ามันยาวเลยบ่
ยังสิไปตกกา
หมอวันกา
โอ้
ไหม
ตกกา
โอ้แม่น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 ภาษา
<laughs>
ภาษาบ้านนั้น
แม่นว่าบ่คือกัน
ตั้งตั้งเออไปเอาก้าไปเอาก้าว่าซั่น
สิไปตกกา
แม่นแม่นแม่นข่อยเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอืม อันข่อยอยู่ข่อยอยู่อำเภอเลิงคือกัน บ่แม่นพ่อเอาก้าแล้วบ่สู้ว่าซั่น
อืม
อืมบ่แม่นพ่อเอาก้าแล้วบ่สู้ว่าซั่น
ปลานี่โลกว่าแล้วนะคะ
อืม
เอฟ ซี นะคะ
อืม
โอ้ปลากาเยอะ
นี่นะครับผม
มื้อนี้บ่ค่อยมีปลาขาวเนาะมีแต่ปลากา
เออปากกาปลาเข็ง
ปากกาปากกามันปวดยาก
เฮาทอดเอา
อืม
เสาะเกล็ดมักทอด
ปากกามันปวดยาก
ลุงพลเรามากินทอดนะ
ทอดกรอบๆเนาะ
อืม
ยำกินทอดกลาง เอาอีหลี
กินตัวหากินบ่เป็นเนาะ
ต้องตากแห้งต้องตากแห้ง
สิเอาแต่กลางไว้ให้เด้อสันเด้อ
ต้องตากแห้ง
สิเอาแต่กลางไว้ให้ปากแปร
เว้ยอันนั้นวิตามินโปรตีนมันหลายดิปะ
บ่
เออ
โอ้
ไปแล้ว
ให้ไป
จะได้กินกลาง
เออให้ไป
จะได้กินกลางลงไป
กินบ่คือหมูนะ ป้าแตนก็เตรียมนะไปซื้อของนะไปซื้อผลไม้นะมาไหว้นะ
เมาลงหัวผ้าไป
บ่าวนุ พลละครับ บ่าวนุนะคะไปกับป้าแตน
เหรอ เอาอีหลีบ่
อืม เอาอีหลีบ่
เป็นหยัง
ลุงจิมเราจะเอาอันเงินให้ป้าแตนซื้อหมู มาไหว้พันหนึ่ง โอ้ยปลดนะ ดีได้นี่ตาปลดซอย
คนต้องกันเลยเนาะ
<laughs> มันปลดยากมีแต่ปลาปลดยาก
หลุดเลย
อืม
ปากกาไปเก่ง
ก็หลุดแล้ว
บาดนี้รูดปลาแล้วรูดขี้เหงื่อบาดนี้ ปลาเห็ดปลาเอาลง
โปดกับโปดน้ำกันกินก็กินน้ำกัน
หา
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน
หา หาเวียกให้ตาเฮ็ดนะคะตาจะได้ไม่เหงา
ใส่ว่าสิไปนำแม่ กันนี่นะ
<laughs> ตาจะได้ไม่เหงาเนาะกลางวันก็ไปอยู่กับปูนะครับ
ผู้ฟองเราบ่ค่อยคุยเด้
แมนโอ้ยบัดยามเราได้คุยเราก็คุยคือกันนั่นแหล้ว
อ่า เออ แล้วก็นั่ง แล้วก็คุยหน่วยหน่วยฮะนะ
<laughs> เออ เมื่อวานนี้เราไปนำอยู่บ่
บ่บ่ได้ไป
ตาคือไปถูกจ้ะ
โอ้เขาพาไปเนาะ
แม่นบ่
อืม
โอ้แม่เดบ่
ไม่ดีพาไป
โอ้ตอนเพิ่นมาส่งน้องโอมเนาะ
สองโอมแล้วก็ไป แต่คนไปผู้เดียวคนมา <laughs> คนมาจะไปถือ
คอยนึกว่าอันไปกับปูเด้
มันอยู่ข้ามตะกร้ามันมาทางข้ามตะกร้าไปเนาะ มันไปหันทางไปบ้านนอนมันบ่ ทาง <coughs> มันจะเข้าไปบ้านนอนแล้วก็ไปไปบ้านม่วงมันบ่
อืม แมน
ไปบ้านม่วงแล้วก็ ก็แยกไปหันมันก็สิเป็นอันแยกนึงก็สิไปทางอัน ไปทางไหนไปทางคำชะโนด
อืม
อืมแยกนึงก็สิมาทางอัน คำตะกร้าบ่าย เออ ข้อยก็เลย แต่ว่าข่อยเคยมาสองเทื่อแหละทางเส้นน่ะ
โอ้
ข่อยมาส่งหนู
เก้านาทีกลัวแล้วตา
เออลงเลยลงเออ
บอก ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
เออยุติ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องนะคะ ตาชานบ้านกกอกนะคะค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ